สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียอีกครั้งนะครับในวันนี้อยู่กับช่องเฮียอวยนะครับ
Okay.
ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามเพื่อติดตามข่าวสารข้อมูลนะครับทัศนะฟุตบอลมาจะเชียร์ทีมไหนนะครับ จะได้รับรู้ก่อนใครนะครับนะวันนี้เฮียก็จะมาพูดถึงควันหลงนะครับในการที่เอฟเวอร์ตันนะครับสร้างประวัติศาสตร์ในการที่เป็นทีมที่เล่นในลีกสูงสุดของอังกฤษที่มากที่สุดนะครับ
Okay.
หลังจากที่เมื่อวานซืนนี้นะครับที่อับดุลไลดูกูเร่นะครับยิงประตูโทนะครับ
Okay.
เอาชนะเหนือบอร์นมัธมาได้นะครับ ก็ทำให้เอเวอร์ตันนะครับ แล้วก็สาวกชาวเอเวอร์โตเนียนนะครับทำให้ดีใจในการรอดตกชั้นไปได้นะครับนะก็อยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด นะครับ มี สามสิบหก คะแนนนะครับ ก็รอดตกชั้นไปได้อย่างสุดยอดนะครับ ถือว่าเป็นทีมที่สู้ได้ดีนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยจริงๆแล้วนะฮะก็เป็นทีมที่อยู่ในเมืองลิเวอร์พูลนะครับ
Okay.
แล้วก็เป็นต้องบอกว่าก่อนที่จะมาเป็นสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยก็เป็นสโมสรเอเวอร์ตันมาก่อนนะฮะก่อนที่จะมีปัญหากันในเรื่องที่ดินนะก็แยกตัวออกมาในปี หนึ่งแปดเก้าสอง นะน่าจะเป็นประมาณนี้ ตอนแรกก็ยังไม่ได้ชื่อสโมสรลิเวอร์พูลนะก็ยังเป็นอะไรนะเอเวอร์เอเวอร์ตันแอตเลติกอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ให้เอเวอร์ตันสโมสรเอเวอร์ตันเนี่ยย้ายไปอยู่กูดิสันพาร์คซึ่งจริงๆก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะข้าม สวนสาธารณะไปแค่นั้นเองนะแล้วก็เลยกลายเป็นทีมคู่อริร่วมเมืองกันไปนะตั้งแต่นั้นเลย <laughs> ก็ก็อย่างที่บอกนะก็ทำให้เอเวอร์ตันเนี่ยคือเป็นสโมสรที่อยู่มาก่อนลิเวอร์พูลนะว่าก่อตั้งในปี หนึ่งแปดเจ็ดแปด นะแล้วก็ยังเป็นสโมสรที่ร่วมก่อตั้งฟุตบอลลีกสูงสุดในประเทศอังกฤษด้วยนะโดยประวัติของเขาก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะเอเวอร์ตันเนี่ยชนะเป็นแชมป์ในลีกสูงสุดมาถึง เก้า สมัยนะครับนะแต่ยังไม่เคยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะแล้วก็ เอฟ เอ คัพเนี่ยห้าสมัยอ่าคอมมูนิตี้ชิลด์เก้าสมัย แล้วก็ยังมีอ่าคัพวินเนอร์คัพสมัยหนึ่งนะก็ต้องถือว่าเป็นทีมที่เก่าแก่นะครับถ้านับในลีกสูงสุดเนี่ยเอเวอร์ตันรู้สึกว่าจะเตะจะได้แข่งติดต่อโดยที่ยังไม่ตกชั้นเนี่ยน่าจะรู้สึกว่าประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ครั้งก็เป็นรองอาร์เซนอลน่าจะเป็น เก้าสิบแปด รวมถึงฤดูกาลหน้าที่จะไอ้นี่ด้วยนะครับแต่ถ้ารวมทั้งหมดแล้วเนี่ยเอเวอร์ตันถ้ารวมในการที่เล่นในลีกสูงสุดของอังกฤษเนี่ยเอเวอร์ตันเนี่ยเล่นมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ฤดูกาลแล้วนะครับก็ถือว่านานที่สุดถ้ารวมฤดูกาลหน้าด้วยก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ฤดูกาลนะครับถือว่าเป็นทีมที่เล่นในลีกสูงสุดเยอะที่สุดของประเทศอังกฤษนะครับก็ต้องปรบมือให้กับเอเวอร์ตันนะครับแม้ว่าจะเป็นทีมร่วมเมืองแล้วก็เป็นทีมคู่อริโดยตรงกับทีมของเฮียนะครับก็ต้องปรบมือให้ว่าอยู่กันมาอย่างยาวนานจริงๆนะครับต้องชื่นชมนะนึกว่าจะไม่มี
Okay.
เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ซะแล้วนะครับนะ <laughs> ก็เกือบไปเหมือนกันนะถ้ายิงถ้าโดนบอลมัดตีเสมอมาได้นี่ฮาเลยนะครับก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะที่เฮียเอามาฝากฝากเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับนะโอเคส่วนผู้จัดการทีมชอนไดนะครับก็ถือว่าเป็นนักเป็นผู้จัดการทีมที่พาทีมตกชั้นได้แบบหลายทีมหลายครั้งมากนะครับนะสโมสรอะไรไม่รู้เดี๋ยวคราวหน้าเฮียจะเอามาดูเกร็ดประวัติของชอนไดนะว่าทำทีมอะไรมาบ้างนะครับค่อยไปว่ากันแล้วฤดูกาลหน้าในเอเวอร์ตันจะเป็นอย่างไรนะฮะนะเพราะว่าตอนที่แฟรงค์แลมพาร์ดอยู่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพอชอนไดมานี่เริ่มเริ่มเล่นได้ดีขึ้นนะครับก็ทำให้รอดตกชั้นไปได้ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวเอเวอร์โตเนียนด้วยนะครับสำหรับสาวกเดอะค็อปอย่างเฮียก็ชื่นชมนะครับเอาละครับวันนี้เฮียก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ทุกคนสามคู่สามทีมเช่นเดิมนะครับเราก็ไปเริ่มที่คู่แรกนะครับเป็นฟุตบอลเดนมาร์กนะครับอ่าระหว่างแรนเดอร์กับอาอุสนะครับคู่นี้นะครับเคยพบกันมาสิบนัดหลังสุดเนี่ยเป็นแรนเดอร์ชนะได้สามนะครับแล้วก็อาอุสชนะได้สามแล้วก็เสมอกันไปสี่ครั้งนะครับผลงานของแรนเดอร์ต้องบอกตามตรงนะครับว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนะในสิบนัดหลังสุดนี่ชนะเพียงสามนัดเท่านั้นเองและแพ้ไปถึงห้านะครับส่วนผลงานในบ้านเนี่ยเอ่อต้องบอกว่าชนะแค่นัดเดียวจากห้านัดหลังสุดนะครับแล้วก็แพ้ไปสามเสมอไปหนึ่งนะครับส่วนอาอุสนะครับอ่าสิบนัดหลังสุดนี่ชนะไปห้านะครับแพ้ไปสองเท่านั้นเองแล้วก็เสมอไปสามนะส่วนการเล่นนอกบ้านเนี่ยชนะไปสามและแพ้สองนะครับเอ่อต้องยอมรับว่าแลนเดอร์นะครับไม่ได้ดีกว่าทางด้านอาอุสเลยเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยอ่าแฮนดิแคปมันไปอยู่ทางฝั่งทีมเยือนนะฮะคู่นี้เฮียก็ขอเชียร์ที่ทีมเยือนนะครับน่าจะทำผลงานได้ดีกว่านะครับอ่าโอเคส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นฟุตบอลอ่าซุปเปอร์ลีกของตุรกีนะครับนะหรือตุรกีซุปเปอร์ลีกนั่นเองนะครับระหว่างเฟเนบาเช่นะครับทีมอันดับสองพบกับอันตรยาสปอร์นะครับคู่นี้ก็สถิติในการพบกันนะครับเฟเนบาเช่เอาชนะไปได้ห้าครั้งนะครับส่วนทีมเยือนนี่เอาชนะไปได้แค่ครั้งเดียวในสิบนัดหลังสุดและเสมอกันไปสี่ครั้งนะครับส่วนผลงานของเฟเนบาเช่สิบนัดหลังสุดนี่ชนะไปเจ็ดนะครับและเสมอสามส่วนผลงานในบ้านนะครับห้านัดหลังสุดชนะไปสี่นะครับแล้วก็เสมอหนึ่งส่วนทีมเยือนนะครับอันตรยาสปอร์นะครับสิบนัดหลังสุดชนะแค่สามนัดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แพ้สามแล้วเสมอสี่นะครับส่วนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับชนะหนึ่งเสมอสามและแพ้หนึ่งนะครับในห้านัดหลังสุดเฟเนบาเช่นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะทำแต้มจี้ไล่กับกาลาตาสลายได้อยู่นะครับแต่ต้องดูว่าเบซิกตัสเนี่ยมันจี้ตูดมาเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเสียอันดับสองไปเนี่ยอาจจะเดือดร้อนได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้แฮนดิแคปอยู่ทางฝั่งเฟเนเบอร์เช่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะต่อเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ตามนะครับเฮียขอเชียร์ไปที่เฟเนเบอร์เช่ดีกว่านะครับเพราะว่ากองหน้าดุดันเหลือเกินนะครับโอเคส่วนคู่ที่สามนะครับคู่ปิดท้ายนะครับเป็น ฟุตบอลกัลโชซีรีบีนะครับแต่เป็นเพย์ออฟเพื่อที่จะขึ้นไปเล่นซีรีอานะครับระหว่างกายารีกับปาม่านะครับสถิติในการพบกันนะครับของทั้งคู่ สิบ นัดหลังสุดก็เป็นกายารีชนะไปได้สี่นะครับแล้วก็ปาม่านะครับชนะไปได้สามและเสมอกันสามครั้งนะครับส่วนผลงานของกายารีนะครับสิบนัดหลังสุดชนะไปหกนะครับแล้วก็แพ้หนึ่งเสมอสามนะครับส่วนผลงานในบ้านนะครับชนะสามเสมอสองนะครับในห้านัดหลังสุดแล้วก็ปาม่านะครับสิบนัดหลังสุดชนะไปหกนะครับเสมอสามและแพ้หนึ่งนะครับส่วนการเป็นทีมเยือนนะครับอ่าชนะสองเสมอสองและแพ้หนึ่งนะครับในห้านัดหลังสุดคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างสูสีกันทีเดียวนะครับเพราะว่าก็คู่นี้นะครับเฮียยังมองว่านะครับทางด้านกายารีเนี่ยเป็นมามีแฮนดิแคปนะครับอยู่นะครับ ส่วนปาม่าเนี่ยไปเยือนก็เล่นได้ดีทีเดียวเพราะฉะนั้นคู่นี้น่าจะสูสีกันนะครับเฮียก็ขอเชียร์ไปที่ปาม่านะครับน่าจะเสมอนะครับไม่เกินแฮนดิแคปแน่นอน คู่นี้ก็เชียร์ไปที่ปาม่านะครับก็เรียบร้อยกันไปสำหรับสามทีมสามคู่ของเฮียเรียบร้อยนะครับก็ ใครที่เข้ามาชมกันจนจบก็ขอขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับให้กำลังใจเฮียนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้เฮียก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ